เล็กตัวเอง โอ้ไอ้จี เออ
อันนี้เห็ดปลวกตาบนะครับ อันนี้สวยมาก อันนี้มีแต่ดอกเถาได้ 2-3 ดอกอันเนี้ย <coughs> อันนี้เห็ดตะไคร้ เราจะหมกนะครับ
มันวันคัดเดี๋ยวนี้
เตอนุหมก
ยังเก่งปรับ
บก อันนี้ล้างเสร็จแล้วเราจะ เอาไปหมกใบตองนะครับ อันนี้คนไปหา คุณแม่นะครับ ยายแอดตรัวโม อันนี้เห็ด
จิตมัน
กระตะไคร้ นี่ เห็ดตะไคร้มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้องเนี่ย
ลูกยางมันเบ็ดดัก
ใหญ่กว่าฝ่ามือ
ก็ลึกๆจืดอ่ะ
เห็นในกล้องเหมือนจะเล็กนะเนี่ย ใหญ่ เราจะหมกใบตอง ย่าง ก็ได้พอป่นแล้วครับมื้อนี้ อันนี้เสด็จ
ยุ่งคอยมุยไปนะให้คุณจะเริ่ม
จูงเจรียง เจรียงเลย
เอ็กเพลงไปยุบอีนอกคือจะเพลงไปหา ได้พูดไปเตอได้เพลงชุดมุนได้ไปโดนะ เราสวิตลอง
บ้านเบปีบราไปว่านี่มัน ปุงตะเริ่ม
น้อยตัว น้อยตัวเบที่ไปดองแล้ว
อันนี้เห็ดกอนะครับ ไม่ใช่เห็ดน้ำหมากอันนี้เห็ดกอ เห็ดกอมันตหนาใหญ่เห็ดน้ำหมากมันจะบาง อันนี้นี่เห็ดน้ำหมากนะพี่น้องนี่น้ำหมาก บางๆน้ำหมากมันมี นี่อันนี้
พันคน
เห็ดกอเห็ดกอมันจะใหญ่ สีแดงเหมือนน้ำหมาก สีแดงสวยมากเลยนะพี่น้อง แดงแป๊ดเลย อันนี้เราจะผัดอันนี้พวกเห็ดแป้งกับ เห็ดเกลืออันนี้เห็ดเกลือนะเนี่ย นี่อันนี้เห็ดกอ เห็ดกอหมกย่างก็อร่อยเหมือนกันนะ อันนี้คุณแม่กำลังจะ ฉีกให้มันเล็กๆเพื่อเอาไป หมกนะครับหมกตำน้ำพริกใส่ ผักขยงนะครับอร่อย นี่ อยู่บ้านเฮาก็กินของธรรมชาตินะครับ พอได้ผลแล้วครับมื้อนี้